สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมโรบัคราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่ายเติมไวทันใจแน่นอน โอเคนะผมอ่า วันนี้ผมก็จะมาทดสอบสังคมนะผม อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับอ่าด้วยเลือด หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ โอเคเฮ้ยมีคนกลับมาจากไอ้นี่ได้นะฮะ ก็ผมก็จะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วว่ามีคนจะตีผมนั่นน่ะเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ยมาตีมีคนไล่ตีกันนะครับ ดูเพื่อนๆมีคนไล่ตีกัน เฮ้ยจะเอาเหรออย่าห้าวอย่าห้าวเราอะอย่าห้าว ไม่ดีหรอกนะครับไม่ดีหรอกนะครับ โอ้โหใครมันแปลงร่างเป็นไก่ <laughs> ตัวเบลเลอร์เลยวะ ไก่ตัวเบลเลอร์เลยโมเดลโคตรโคตรเท่จัดโมเดลกวนส้นเท้าจัด เฮ้ยเอาแล้วนายไปฆ่าคนอย่างนั้นได้ไงอะเฮ้ยทำไมนายฆ่าคนนะ ฮะ นายฆ่าคนไม่ได้นะ อืม อืม ทำไมนายทำอย่างนั้นต่อยตูดไปต่อยตูดไป นายฆ่าคนไม่ได้ฮัลโหลเพื่อน นายเป็นคนไม่ดี นายต้องโดน <laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ เฮ้ยนายนายฆ่าคนนายฆ่าคนไม่ได้ฮะ เออเออเออนายจะฆ่านายจะฆ่าเราเหรอ นายเอาเราไม่ลงหรอกนะเออ คันคันนะนาย นายนายนายอย่าเพิ่งนาย เอานายหนีเลยนายนี่ดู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 นะผมฆาตกรนะครับดูฆาตกร เฮ้ยนาย ทำไมนายทำกับคนอื่นอย่างนั้น นายรู้เปล่า ว่านายเป็นคนไม่ดี <laughs> ทำไม ดูดูเป็นดูเป็นอะไรทำขนาดนั้นนะเฮ้ยนาย นายลงมาเดี๋ยวนี้เรานายลงต้องมาพูดกับเราก่อนนาย ฮัลโหล ฮัลโหลนายเป็นคนไม่ดีนายรู้ตัวหรือเปล่า อ้าวนาฬิกานายกลับมาแล้ว มา กระทืบเราหน่อยสิ กระทืบเรากระทืบกระทืบเราหน่อยนี่นี่นี่ไงนี่ไงนายตีเราก่อนนะนายฆ่าคนด้วย นายฆ่าคนเราต้องตีตายนี่ เราต้องตีนายนี่แน่นี่แน่นี่แน่เป็นไงเอ้าเริ่มแปลงร่างแล้วแปลงร่าง ultimate หรือเปล่าอุ้ย ultimate ใส่เราเลยดูดูดูท่านผู้ชมดูเขาอย่างเกียร์นะเออ โอ๊ยเจ็บจังเลยโอ๊ยโอ๊ย เหล็กทั้งเหล็กทั้งเหล็กทั้งสิบตันทับเราโอ๊ยคันโอ๊ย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 พลังแม่เหล็กอ๋อ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคันคันมากเลย โอ้ นี่นายเกาให้เราเหรอขอบใจมากเลย มันคันซะเหลือเกิน <laughs> ตอนนี้เราหายคันแล้วแหละ ขอบใจมากที่เกาให้เรานะเพื่อน อุ๊ย อุ๊ยนายเล่นโฟร์อาร์มเลยเหรอ โอ๊ย โอ๊ยโฟร์อาร์มก็คันอยู่นะ โอ้ โอ้โห นาย ทำไมนายทำกับเราแรงจังเลยล่ะเออ อุ้ยกระโดดใส่เราอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โหโอ้โหแล้วอัดต่อเลย โอ้โห นายนี่มันสุดยอดไปเลยอะเพื่อนก็คือเพื่อนตบใส่อัดเราอีกทีนึงแล้วเพื่อนแล้วก็กระโดดใส่เราอีกทีนึง เพื่อน ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ นายทำอย่างกับเราอย่างนี้ได้ไง ฮะ ทำไมนายทำกับเราอย่างนี้อืมทำไมนายทำกับเราอย่างนี้ ทำไมนายทำกับเราโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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 โอ๊ย โอ๊ยต้องเพิ่มเลือดซะหน่อยละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวนาฬิกานายหมดอะดิโอ้โห นาฬิกานายหมดหรือเปล่า เออนะฮะ นาฬิกานายหมดแล้ว โอ้โหเขาก็ซัดเรามาเจ็บหนักอยู่นะครับผม นี่ด้วยร่างกายอันถึกทนของเรานะครับเราก็ทดสอบได้ว่าเราสามารถ ทนกับการโจมตีของเจ้าหมอนี่ได้ นะครับเฮ้ยไอหมอนั่นมันจะแปลงร่างอีกแล้ว เราเพ่นก่อนเราเพ่นก่อนนะครับผม โอ้ยแปลงร่างเป็นโฟร์อาร์มอีกแล้วอุ้ยรอบนี้เรารอบนี้เราต้องบินหนีนะฮะเพราะว่าเราเลือดไม่เต็ม เดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุขึ้นนะครับ น้องไก่เราต้องอยู่หลบหลบอยู่หลังน้องไก่นะครับโฟร์อาร์มตัวนั้นอันตรายมาก เขาเป็นคนไม่ดีเขาเป็นฆาตกรเขากำลังจะฆ่าเรานายช่วยเราทีไก่ไก่น้อยช่วยเรา <laughs> ไก่ช่วยเราหน่อย หลบหลบเราขอหลบหลังนายได้ไหมเพื่อน เรากลัวเจ้าหมอนั่นเหลือเกิน เจ้าหมอนั้นมันจะมาจะมาจะมาจัดการเราเรา นายช่วยป้องกันเราให้หน่อยนะ อ้าว หายละไก่หาย โอเคนะผมเลือดเราเลือดเต็มนะ เพราะว่าผมจะเพิ่มเลือดยังไงล่ะ เดี๋ยวถ้าเลือดเต็มนะผมก็จะเพิ่มเลือด นะครับมันจะได้แบบว่าไม่บั๊กเขาเรียกว่าไม่บั๊กอะไร ปึ๊บ ปึ๊บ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 นี่นะผมเพิ่มเลือดอย่างนี้เลยนี่อ่าโอเคเราก็เลือด อ่ะเราก็เลือดพันเก้าแล้วนะเพื่อนๆ <laughs> ทำง่ายๆอย่างนี้เลยนะอ่า นะครับผม นายก็คงจะแบบงงเลยนะครับ งงเลยเซ่นายตีเราไม่ตายอะเด็กงงว่าวงงว่าวฮะ เอาหรือเปล่าเอาอีกเปล่า นะครับเอาอีกปะล่ะเอาอีกปะล่ะ เออเออเอาอะไรเอาหมัดหมัดเราเหรอเอาหมัดหมัดใส่เราเหรอเอาไม่ลงหรอกเอาเราไม่ลงหรอกนายอ่ะ นายมันทำให้เราคันคันอ่ะเออนายทำเราคันคันเหรอ นะครับผม อุ๊ยอุ๊ยเขาจะทำอะไรเขาจะแปลงร่างโอเคนะผมไว้เจอกันคลิปต่อไปนะผมจะเป็นการมาเอ่อการมาทดสอบสังคมหรือว่าทดสอบความถึกนะครับโดยการใช้เลือดหนึ่งหมื่นนะเพื่อนๆอ่าดูซิว่าเขาเขาจะตีผมเข้าหรือเปล่านะครับ ไปแล้วก็ไปกันเลยนะผมแต่ว่าจะคลิปนี้จะเป็นคลิปต่อเนื่องนะเพื่อนๆไป ไปดูกันเลือดหนึ่งหมื่น